รู้หรือไม่เพลงลูกทุ่งเพลงแรกคือเพลงอะไรถ้าไม่รู้ก็บอกเลยว่าเพลงสาวชาวไร่ซึ่งเป็นผลงานการประพันธ์ของคู่เหมเวชกรใช้ร้องประกอบการแสดงละครวิทยุเรื่องสาวชาวไร่ในปีพุทธศักราช 2481 ถ้านับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เพลงลูกทุ่งก็อยู่คู่กับสังคมไทยมาถึง 77 ปีแล้วแจ๋วปะล่ะ
ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าคือกูรูคือใคร คือตอนแรกหนูก็นั่งคิดอะใคร ก็ไม่รู้ว่าพี่มันแบบคิดอะไรไม่ออกตอนนั้นอะหนูคิดอยู่ได้คนเดียวคือพี่หญิงลี หนูคิดตอนนั้นหนูคิดว่าพี่หญิงลีคนเดียวเลย แล้วก็ตอนนั้นหนูก็คิดไม่ออกแล้วอะ ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ
เออ
เออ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 
เออ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นแววดา
ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
ว ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำฝนค่ะ
น้ำฝน
เขินใหญ่เลยบิดม้วนต้นอยู่นั่นแหละพอแล้วลูก
น้ำฝน ชอบร้องเพลงเหรอลูก
ค่ะ
ชอบร้องเพลงอะไร
ชอบร้องของลูกเพลงลูกทุ่งค่ะ
เหรอ
ของพุ่มพวง
ชอบร้องมานานยัง
ว่าสักพักใหญ่ๆประมาณปี2 ปีได้แล้วค่ะ
2 ปีได้แล้วฝึกใครสอนร้อง
ฝึกเองค่ะ
ฝึกเอง
ค่ะ
ไปนั่งคุยกันตรงนู้น
ก็ตกใจเอ๊ะใคร <laughs> ก็เลยว่าเอ๊ะใครเนี่ยหรือว่าอ๋อยิ่งยงว่าโอเครู้ละ
ครั้งแรกที่เจอน้องเนี่ยน้องก็เขายังเขินยังอายอยู่นะแต่ด้วยความน่ารักของเด็กเนี่ยเด็กเขามีเสน่ห์ในเรื่องของหน้าตาเขาที่สำคัญก็คือเขาเป็นคนกล้า เพลงลูกทุ่งเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ มันมีลูกรายละเอียดเยอะมากเห็นไหมสังเกตไหมเพลงลูกทุ่งเนี่ยเขาจะมีผสมผสานลิเกเพลงแหล่ในปนกันอยู่ในนี่หมดเลยมันเยอะมาก ถามว่าน้ำฝนวันนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าถามว่า 100% มันยังไม่ถึงลูกคือการร้องเพลงเนี่ยเราต้องร้องด้วย feel ด้วยอารมณ์ด้วย inner เราไม่ต้องไปเน้นคำไม่ต้องไปบรรจงคำเหมือนกับว่าเราตั้งใจร้องจนเกินไปเราประดิษฐ์ประดอยจนเกินไปมันทำให้ความเป็นธรรมชาติมันหายไป วันนี้คนมันจะตั้งใจที่จะ
คือเขาบอกว่าเสียงหนูอะได้แต่ไม่ใช่ลูกทุ่งจ๋าแต่ไม่ใช่ร้องดี 100% เสียงหนูมีแก้วเสียงแต่ยังต้องฝึกอีกมากค่ะ
เจน เกินไป ก็สอนหนึ่งก็คือเรื่องของการประหม่าบุคลิกบนเวทีลูกคอเรายังสอนไม่ได้เพราะว่าผมปล่อยเป็นธรรมชาติของเขาก่อนดีกว่าคือตอนนี้บอกน้องน้ำฝนอย่าร้องดึงมากเพราะดึงมากเนี่ยมันเหมือนมันย้วยต้องร้องให้ลงห้องลงจังหวะลงดนตรีมันจะพอดีพอดีเลย
หนูจะร้อง2เพลงค่ะวันนี้คือเพลงดาวเรืองดาวโรยของพุ่มพวงดวงจันทร์กับโรงแรมใจของแคทริยาค่ะคือหนูเคยร้องโรงแรมใจประกวดที่โรงเรียนคือหนูไม่ได้ที่หนึ่งแต่เพื่อนบอกเนี่ยเสียงเนี้ยอันนี้ได้อยู่นะ แล้วก็เพลงดาวเรืองดาวโรยอย่างเงี้ยค่ะคือหนูก็ไม่เคยร้องหรอกแต่บอกว่าทำไมไม่ประกวดเพลงนี้ล่ะเสียงก็ได้นะหนูก็เลยลองฝึกมาเรื่อยๆค่ะหนูก็เลยเลือก2เพลงนี้ที่เป็นเพลงที่มั่นใจ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้ำฝนณประชา อายุ 15 ปี ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 3 โรงเรียนสตรีวรคังค่ะวันนี้หนูจะมาร้องในบทเพลงดาวเรืองดาวโรยค่ะ
โอ้ ดังๆเลยนะลูกเอาให้พลังให้เต็มที่ออกมาเต็มปอด 1 2 3
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเลืองเลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว การร้องเพลง inner คือสิ่งสำคัญนะอารมณ์คือสิ่งสำคัญ คือถ้าเราร้องเพลงเหมือนเราร้องเพลงแบบร้องเพลงสนุกสนุกแต่อารมณ์เราอยู่ในอารมณ์เศร้าอย่างเงี้ยเราก็ร้องไม่ได้แล้วเพลงสนุกสนุกก็กลายเป็นอารมณ์เศร้าไปเลย มันจะรู้สึกไม่สนุก คือมันต้องมี inner แบบคิดถึง inner แบบสมมติว่าร้องเพลงเศร้าร้องเพลงเหมือนตัวเองอกหักนึกถึงว่าอะโดนแฟนทิ้งโดนรุ่นน้องหักอกรุ่นพี่หักอกมันเป็นยังไง
ผมเชื่อว่าทุกคนเกิดมามีฝัน แต่ฝันที่คุณอยากเป็นเนี่ยเราต้องมองด้วยว่าความสามารถเราพอไหม
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงน้ำฝนณประชาเรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสตรีวรคังค่ะ
ถ้าฝันอยากจะเป็นนักร้องเนี่ยสิ่งหนึ่งเราก็ต้องรู้ว่าเราเสียงดี ต้องรู้ว่าเราพร้อมที่จะร้องเพลง พร้อมที่จะลุยกับมันจริงๆ มันก็จะทำให้เราก้าวไปได้ คือทุกอย่างถ้าไม่ลองจะไม่รู้เลย ถ้าเราไม่ผิดไม่หลง เราไม่รู้ว่าตรงนี้มันถูก เพราะฉะนั้นคนที่มีฝันเนี่ยอย่าไปเก็บความฝันเอาไว้ตัวเอง และคนที่มีดีอย่าเก็บของดีๆไว้ในตัวคนเดียว เราต้องเปิดต้องกล้าแสดงออก เราพร้อมยังที่จะไปลุยบนเวทีใหญ่
พร้อมค่ะ
วันข้างหน้าวันข้างหน้า พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เตะมือป้าบโอ้โหพร้อมครับท่านผู้ชมครับผมจะพาน้องน้ำฝนขึ้นบนเวทีแล้วก็จะให้แฟนๆได้เห็นร้องบนเวทีจริงๆแล้วมีดนตรีพร้อมแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย ว่า ดีขนาดไหน
ตอนมาขึ้นเวทีอ่ะหนูว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยู่แต่คือแบบคือหนูจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดเครียดอ่ะ เราขึ้นเวทีอย่างเงี้ยหนูจะยิ่งเครียดตอนแรกหนูก็นึกว่าหนูจะทำไม่ดีเหมือนกันแต่คือด้วยความว่าแบบ เนี่ยตั้งสติมีสติความไม่ประมาทความที่แบบตัวเองไม่เครียดอย่างเงี้ยเราต้องทำให้ดีที่สุดนะหนูคิดอย่างนั้นนะคะตอนนั้น